อันนี้คือ ก่อนนะ โอ้ เม็ดมันก็กินได้เด้อ เป็นยานะคะ คือสมุนไพร
ดังดังดังดูเฮ้ยใครทำน้ำ โยไอดิวมันหนูไม่รู้
ยับ โคก ใส่มะยมขั้นตอนต่อไป ใส่เยอะไม่ได้มันกระเด็น มะยมใส่เยอะไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นน้ำเนาะมะยมมีน้ำ น้ำจะกระเด็นเข้าตา เราใส่ทีละลูกสองลูก อันนี้คือการตำยอนะจ๊ะ ตำลูกยอจ้า